นี่นะคะ เป็นรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ รถสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ ที่ข้ามมาจากฝั่ง ฝั่งเชียงแสนนะคะ ฝั่งเชียงแสน
ตรงนี้เป็นท่าเรือนะอะไร
ใช่ ตรงนี้เป็นท่าเรือ ก็คือถ้าข้ามข้ามมาจากเชียงแสนเนาะ
นี่ฮาว
เราเราเข้ามาจากข้างในเราขอพี่เขาเข้ามา แต่เราไม่ได้ข้ามหรอก
อ่า
เราบอกว่าเราเรามาขอมาชมเฉยๆ
เออ
เออ เราจะลงไปดูท่าเรือ ก็จะเป็นประมาณนี้
ตรงนี้ คือท่าเรือเลย
ใช่นั่งมาจากเชียงแสนมาลงนี่
เวลาทุกคน นี่นี่นี่สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำเลยท่าเรือสามเหลี่ยมทองคำเลย
อ๋อ สามเหลี่ยมทองคำแต่ก็อำเภอเชียงแสนไงมันอยู่ที่เชียง่แสน
อ่า ใช ถูกต้อง
อ่า นี่ก็จะมีเรื่อมาจอดตรงนี้
นี
นี่เนาะ
เป็น
เรามาตอน feel กลางวัน
อ่าอันนี้คือ feel ตอนกลางวันละ
ใช่
ตอนสิบโมง
ก็จะเป็นเหมือนเมืองแบบเมืองเฉยๆอะเมืองธรรมดา ไม่มีแสง ไม่มีสี ไม่มีเสียง
ไม่เหมือนตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผมจะรีวิวภาพเปรียบเทียบให้ดู
ไม่เหมือนตอนกลางคืน ใช่ใช่ใช่
<laughs> ที่กลางคืนจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยจะมีไฟตามตึกอะไรเต็มไปหมดเลย
เขามาสร้างเมืองให้เจริญจากข้างนอกแบบ ดินแดงอ่ะเข้ามาข้างในแบบว่า เป็นเมืองใหญ่อ่ะฮารุฮาลาอะ
ใช่มีการเทปูนพื้น
ใช่ ใหญ่มากอยู่นอกเมืองอยู่
อ่าใหญ่มากใหญ่มาก
แต่เขาก็เขาก็จะมีทางเข้าเข้ามาในเมืองนี้นะ มีด่าน ซึ่งเราเราเรามาอย่างเงี้ย
อ่า
เราเป็นคนไทยอย่างเงี้ย
อืม
เราเราจะมาด่านเล็กๆไม่ได้นะ เราต้องมาด่านใหญ่ตรงเมื่อกี้ที่เราผ่านเข้ามา
อืม อืม ประตูใหญ่
ประตูใหญ่อะมันจะไล่ให้เรามาตรงประตูใหญ่เลย
เรียกว่าประตูใหญ่ อ่า
อ่า ให้เราตรวจพาสปอร์ตต้องมาที่ประตูใหญ่เลย อ่า คือบีบให้เราไม่ไม่ให้เราแบบว่าไปเข้าทางอื่นมั่ว จบ
ต้อง
ถ้าจะเข้ามาในเมืองนี้ เมืองใหญ่โตมากเนาะ
อือหือ
เมืองนี้นี่โอ้โห สุดยอดแล้ว แล้วยิ่งคาสิโนเนาะ คาสิโน
โอ้โห
คิงโรมันนี่โหใหญ่มากเลย
มาเริ่มเอิ่มเลยตอนนี้
ไม่รู้สร้างกันกี่ สักเท่าไหร่ล้านล้าน อืม
ส่วนมากจะเป็นคอนโดมิเนียมให้คนอยู่นะครับเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซะส่วนมากเลยแหละ
แต่ตรงนี้จะเป็นเหมือนอ่า เป็นเหมือนคลับ เหมือนคลับเฮาส์บ้านเรานั่นแหละ อืม คลับเหมือนคอนโดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีห้างสรรพสินค้าเนาะ ร้านค้าร้านขายของ ก็ไงเซเว่นที่เราไปเมื่อคืน วันนี้เรามีเงินหยวนแล้วนะ เรามีห้าร้อยหยวนแล้วเราไปแลกมา
มีห้าร้อยอยู่ห้าร้อยอยู่
อ่า เดี๋ยวเราดูกันว่าห้าร้อยหยวนเราจะได้อะไรมั่งนะมาที่นี่ มาดูกันว่าห้าร้อยหยวนเราจะได้อะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้แล้วก็กำลัง เออแตกแตกแตกต่างจากข้างนอกมาก
กลางคืนจะมีไฟเต็มเมืองไปหมด
ไม่รู้ว่าพี่จริงนี่เขาแบบผลิตแบงค์เองหรือเปล่านะเขาสร้างเงินได้ใหญ่มาก ผลิตแบงค์เองนะ
อันนี้กันอยู่ในเมืองนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ผลิตแบงค์เอง
ผมเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย
ใช่ เหมือนเมื่อคืนนี้เราเข้าไปที่คาสิโนมาเนาะ
มีคนเอาเงินเท่ากองเท่าภูเขาอ่ะ
ใช่เป็นเงินหยวนอะ
เออ
เข้าเข้ามาเล่นที่คาสิโนอะ
เยอะเยอะ
เยอะมากเป็น
เยอะใส่กระเป๋าเดินทางมาเป็นแบบเป็นเป็น
เป็นแบบตั้งๆเลยใส่ใส่กล่องกล่องแบบกล่องพลาสติกอะ
เออกล่องพลาสติกอ่ะ
เออมาเป็นมัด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 เลยเป็นตั้งๆเลยโอ้โห เหมือนในหนังเจ้าพ่ออะว่ากันตรง
<laughs>
สงสัยพิมพ์แบงค์เองเลย
พิมพ์กันอยู่ในนี้แหละ
อ่า เยอะมากเลย
ไม่พอมากลางวันก็ไม่รู้ว่าร้านไหนเป็นยังไงเลยเนาะ
มากลางวันนี่ก็ก็เหมือนว่าร้านจะปิด
เออมันมองไม่เห็นในร้านเลยว่าร้านไหนมันจะเป็นยังไงเนาะ
อืม นี่ตึกนี้กำลังสร้างเลยนะนี่
เออ
ใหม่ๆเลย เดี๋ยวก็คงเสร็จ อันนี้วงเวียนนี่วงเวียน
หัวเว่ยหัวเว่ยก็มีมือถือหัวเว่ยตรงรุ่นเลย
โอ้ทางดีมากเลย อยู่ข้างๆกับ Apple Store เลย เมืองใหญ่มาก เมืองใหญ่
ดูดิ คอนโดมิเนียมด้านนี้สิ
เขากำลังขึ้นใหม่นะ
เนี่ย ใหญ่โตเรียงรายเลยนะ โอ้ เมงกะลาบา
แรงงานพม่าจะเยอะ มาก
ใช่เลย
แรงงานพม่าเยอะมาก ไม่รู้ค่าแรงมันเท่าไหร่นะ
ค่าแรงน่าจะถูกกันแหละ
ใช่
คน Laos แรงงาน Laos ไม่ค่อยเห็นเลยครับ
นี่เขาสร้างเมืองขึ้นใหม่เพียบเลย
ไปมีแล้ว
นู่นนู่นตรงนู้นนู่น
ใช้อิฐบล็อกอย่างดีเลยด้วย
คาสิโน เนี่ยข้างหลังนั้นคาสิโนไม่มีไฟแล้วตอนกลางวันเหมือนธรรมดา เดี๋ยวเราวนไปดูใกล้ๆกัน
ไป
เราวนไปดูใกล้กัน
ไปไป
วันนี้เรามาให้ชมรอบๆอยู่ก่อน
มาไม่มีเลย
อ่า
อันนี้ด้านในจะเป็นแอร์เข้าเหมือนเดิม
ใช้เป็นเงินหยวนนะทุกคนถ้าจะมาที่นี่ให้แลกอ้าวนี่ไงไชน่าทาวน์เมื่อคืนนี้ประตูอีกฝั่งหนึ่งนะตรงนั้น
เดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมาขอไปให้สุดก่อน
ไม่เป็นเข้าประตูตรงนู้นก็ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวตรงไปให้สุดก่อน
อันนี้มันสุดทางอืม
งานที่ไทย อ๋อเยอะด้วย
พม่ามาทำงานที่นี่ก็ได้นะ อ่าถ้าใครเป็นแรงงานพม่ามาทำงานที่แขวงบ่อแก้วนี้จะเยอะ
เยอะด้วยเยอะด้วย
เราพาชมรอบเมืองวันนี้ วนไปรอบๆรอบๆรอบ
กะจะขี่ไปสุดเลยอ่ะไปขี่ไปสุดจนถึงท่าเรือนู่นน่ะ จนถึงท่าเรือไงที่คนขึ้นเรือมาแล้วก็นั่งรถมา
ๆอ๋ออ๋อขี่ไปสุดจนถึงท่าเรือ
เออ เออ
เชียงแสนอ่ะ
เออเดี๋ยวจะไปท่าเรือเชียงแสนนั่นแหละ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปรับคนไทยมาเผื่อใครจะมาสามสิบบาท <coughs> นี่เจอแล้ว โอ้โห อพาร์ตเมนต์ของคนจีน
ใช่อันถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะถูกหน่อยนะ
น่ะไกลหน่อย
ถ้าอพาร์ตเมนต์แบบนี้ อาจจะถูกหน่อย มันบางทีก็อ่านไม่ออกนะมันมีแต่ภาษาจีนแล้วก็ภาษา Laos นะ
ใช่
บางทีเราอ่านไม่ออกเราก็มั่วๆสุ่มเดาไปแบบไทยบ้านนี่แหละ ไปสุ่มไปอย่างเดียวอ่ะ
ไปแบบภาษาไทยบ้านเลยคนไทยบ้านนะครับทัวร์ไทยบ้านเลย
ใช่ไปเดี๋ยวไปเราไปดูกัน
สุดทางมีแค่นี้แหละ
เฮ้ยเหมือนทางตันนะ
อ่าทางตันไม่ไปไปเลี้ยวซ้ายดูสิ
ไปไม่ได้แล้วอืม แล้ววนวนซ้ายดู
ทางหน้าตันทางหน้าตันแล้วทางหน้าตันแล้วเลี้ยวซ้ายแล้ว
อืมวนซ้ายดูมันมีแบบ ตึกอะไรใหญ่ๆเมืองโอ้เมืองกำลังสร้างถนนใหญ่มาก ถนนใหญ่มาก
โอ้โห
นี่สร้างอะไรไม่รู้นะ
ตึกใหม่อีกแล้ว
เหมือนเป็นห้องแถวอาคารพาณิชย์อะไรบ้านเราแหละ นี่สำนักงานอะไร
ตึกใหม่อีกแล้ว
ร้านวัสดุนะตรงนี้
เออ
ทำไมแบบล้างอย่างนั้นเหมือนเขาปักพักเก็บของไว้ เป็นเป็นร้านวัสดุ เห็นว่าร้านวัสดุ ถนนนี่ยังทำใหม่ๆอยู่เลยนะยังดำๆอยู่เลยยังแบบเพิ่งลาดใหม่ๆอ่ะแล้วก็ปูนก็ยังขาวๆอยู่เลยยังไม่มีฝุ่นดำอะไรเลย
โอ้ ดำดำ
ทำใหม่ๆเลยเป็นเมืองที่แบบเกิดใหม่กำลังเกิดใหม่แบบเจริญพัฒนาอะไรเงี้ย
<laughs>
อาณาจักรของเขาว่ากันตรงๆ
เดี๋ยวหาท่าเรือเชียงแสนมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ่ยเดี๋ยวหาก่อน หาก่อนนะครับ
นี่นะคะเป็นรถสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ รถสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ที่ข้ามมาจากฝั่ง ฝั่งเชียงแสนนะคะ ฝั่งเชียงแสน นี่
ตรงนี้เป็นท่าเรือนะอะไร
ใช่ตรงนี้เป็นท่าเรือ ก็คือถ้าข้ามข้ามมาจากเชียงแสนเนาะ
นี่ฮาว
ข้ามมาจากเชียงแสนแล้วก็ขึ้นขึ้นมาขึ้นรถฟรีเลยนี่
นี่
มีรถนักท่องเที่ยวเนี่ย
ขึ้นฟรีไม่เสียตังค์
ใช่
นี่ไปแล้วเนี่ยคันนี้คันนี้คันนี้ไปแล้วนี่นี่นี่คันนี้ไปแล้วเปล่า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 ครับถ่ายยูทูบ
นี่ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ยังยังไม่ไปค่ะยังไม่ไป
หน่อยครับผม ไปแล้ว
อืม
คิงโรมันนะครับ
ใช่สำหรับใครจะเข้าไปในเมืองไปบ่อน
อ่ะไปดูเข้าไปเที่ยวดูท่าเรือกัน
อ่า ข้างในไม่รู้เขาจะให้ถ่ายเปล่า
ลองไปดูสิ
อืมไป
นี่ข้างในนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะที่ข้ามมาจากเชียงแสน
อืม
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามา อ๋อ นี่ท่าเรือนะเป็นอาคารผู้โดยสารนะข้างในนี้นะครับนี่เป็นอาคารผู้โดยสารฝั่งอันนี้คือฝั่งบ่อแก้วเนาะแม่นปะครับ ไป
เป็นเมืองบ่อแก้วเนาะพี่เนาะ
ไป
อ่า
แผงบ่อแก้ว
แล้วถ้าเรามากลับมาเนาะเรานั่งนั่งรถนั่งรถกลับมาจากคาสิโนเราก็กลับมาที่นี่เนาะ
ใช่
มาแล้วก็ไปนั่งเรือข้ามไปที่เชียงแสน
ใช่เลย
สมมุติว่าใครที่ไม่ได้เอารถมา ไม่ได้ขับรถมาเอง
ถูกต้อง โอ้นี่นี่นี่ที่นี่ก็จะมีขายนะมีขายเหล้าบุหรี่
ใช่ ใช่ นี่ก็จะมีป้ายบอกไว้อยู่นะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้นั่งรถมามาที่เชียงแสนแล้วก็
อืม
นั่งเรือข้ามมาฝั่งนี้
ตรงนี้ก็ห้ามถ่ายละข้างในนี่ห้ามถ่าย ก็จะทำแบบให้มันดูกล้องแบบต่ำๆไปดิอ่ะ
นี่นะ เราเราเข้ามาจากข้างในเราขอพี่เขาเข้ามาแต่เราไม่ได้ข้ามหรอกเราบอกว่าเราเรามาขอมาชมเฉยๆ
อ่าโอเค เอ่อ
เออเราจะลงไปดูท่าเรือ ก็จะเป็นประมาณนี้
ตรงนี้ คือท่าเรือเลย
ใช่นั่งมาจากเชียงแสนมาลงนี่
เวลาทุกคน นี่นี่นี่สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำเลยท่าเรือสามเหลี่ยมทองคำเลย
อ๋อ สามเหลี่ยมทองคำแต่ก็อำเภอเชียงแสนไงมันอยู่ที่เชียง่แสน
อ่า ใช ถูกต้อง
อ่า นี่ก็จะมีเรือมาจอดตรงนี้
นี่ นี่ ทุกคนก็จะข้ามมาตรงนี้นะนู่นฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งไทยเห็นไหม
ใช่ที่รูปพระที่พระที่เราไปมา
อ่าสาธุสาธุสาธุ
ปีที่แล้วเราก็ไปถ่ายทำฝั่งโน้นมาเนาะ
สาธุ อ่า สาธุสาธุเลย
นี่นี่
ขับรถลงมาได้ด้วยดิ
ก็จะมีนี่ประตูสู่สปปลาวนี่ไง
โอ้ขับรถลงมาได้ด้วย
นี่ นี่
อ๋อ โอ้สุดยอด
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสามเหลี่ยมทองคำนะคะ
นั่น
อำเภอเชียงแสน
คนก็นั่งข้ามจากตรงนู้นนู่นน่ะนู่นน่ะ
ใช่ ฝั่งนู้นจะเป็นพม่านะทางนู้นน่ะ
อ่าทางนู้นเป็นพม่า
ทางนู้นอาจจะเป็นพม่า นี่ไงท่าเรือนี่ใครไปขึ้นเรือก็ไปตรงนี้เลยนะคะนี่ นี่ จะมีเรือข้ามฟากนะ
นู่นเขาลงตรงนู้น
อ๋อเขาลงกันตรงนู้นเหรอ
เป็นเรือหางยาวนู่นไงเรือหางยาวนู่นไง
เหรอ โน่นเป็นเรือข้ามฟากมาจากทางโน้น
อืม อืม
ฝั่ง ฝั่ง
สามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำนู้น
หรือเชียงแสนนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ข้ามมาแล้วก็มาลงที่ท่านี้
เป็นท่าของสปปลาว
ใช่ มาลงท่านี้เราก็ขึ้นมาตรงนี้นี่ไอ้ไอ้โดมโดมสีส้มๆดิ
นี่ขึ้นตรงนี้เลย
ที่เราจะเห็นโดมสีส้มๆมองมาจากฝั่งโน้นไง นี่ แล้วเราก็ขึ้นไป
นั่งเรือข้ามมา
นั่งรถฟรีเข้าไปที่บ่อนคาสิโนเข้าไปในเมืองได้เลย
ใช่ ค่ารถไม่ต้องเสียนะครับเขาไม่เก็บผมถามแล้ว
ค่ารถฟรีเป็นรถนักท่องเที่ยว
เป็นรถ นักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปที่เฉพาะบ่อนคาสิโนเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ไม่เสีย
อ่า เป็นเหมือนรถกอล์ฟอะครับรถกอล์ฟไฟฟ้า
ใช่ แต่วันนี้มันค่อนค่อนข้างเงียบนะ ไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่
นาฬิกานั้นไปไหนไม่รู้
อยู่ในกระเป๋า
อ๋อ
นี่ค่อนข้างเงียบอยู่ นี่ไง ก็เป็นท่าเรือมาขึ้นท่านี้ก็ได้ ตรงนู้นก็ได้มั้ง
นี่ไงมาแล้วมาแล้วนักท่องเที่ยวมาแล้ว
ขึ้นได้ทุกที่เลย โน่นนักท่องเที่ยวมา
มาแล้วมาแล้วหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม
อืม ฝั่งนี้ก็จะเงียบๆไม่เหมือนท่าขี้เหล็กนะ
ครับ
ถ้าเป็นท่าขี้เหล็กจะแบบว่า
โอ้โห
ตอนนี้กำลังแบบว่า โอ้โหเขา
ทุกคนต้องรีบเข้าไปทำธุรกิจแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับ
คนไทย ข้ามไปทำธุรกิจที่นู่น ที่นู่นก็ข้ามมาเที่ยวที่ฝั่งไทย มาทำที่ฝั่งไทย นี่ นักท่องเที่ยวมาแล้วนนมีฝรั่งมาด้วย
ผีหรือเปล่า
อืม
ส่วนมากจะเป็นผีนะ
ก็น่าจะมาเที่ยวชมบ่อนชมเมืองชมคาสิโนนั่นแหละ
<laughs> หรือเป็นผีผีพนันหรือเปล่าครับ
ก็มีเขามีแหละ มาที่นี่มันเป็นแหล่งเนาะ
อ่าเป็นแหล่งเป็นแหล่ง
เป็นแหล่งอยู่ จะมาเที่ยวชมเมืองทำไม นี่ เขาก็ทำแบบว่าเจริญหมดแล้วนะ ดี พอเรามาตอนนั้นมันรู้ยังรู้สึกว่าไม่ยังไม่ใช่แบบนี้นะ มาตอนนั้นทางทางนู้นยังไม่มีเป็นป่าอยู่
อืม
ทางนู้นอะยังไม่มี ยังเป็นป่าก็มีแค่ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มันจะมีรถแบบว่ารถ รถเก๋งก็รับเราไว้ที่บ่อนคาสิโนเนาะตอน
ใช่แต่ตอนนี้มีรถไฟฟ้าที่เป็นรถกอล์ฟ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นรถแบบว่ารถนักท่องเที่ยวรถกอล์ฟแล้ว
ขึ้นฟรีไปคาสิโนได้เลย
เดี๋ยวลองถามพี่เขาดูพี่เขามาเที่ยว
พี่เสียค่าเรือมากี่บาทแล้วครับเนี่ย อ๋อเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
อ๋อขากลับก็เสียอีกเจ็ดสิบบาทแม่นปะครับครับอ๋อ
นี่นะคะ พี่เขาบอกว่าเขาเสียค่าเรือมาคนละเจ็ดสิบบาทนะคะ มาลงตรงนี้ แล้วก็เดินมานี่ไปขึ้นรถฟรีในนี้
อ่ะเดี๋ยวดูที่คนจีนจะไปไหนกัน
อ่า อ่า แล้วเราดูว่าคนจีนเขาจะไปไหนกัน
คนจีนสองคนนี้จะไปไหนกันอ่ะ
อ่า เหมือนเขามากับคนลาวหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าก็ต้องมานั่งรอเรือตรงนี้นะ นี่ไง ก็มีเรือมานะ นี่ก็มีเรือมานี่พี่นัท เรือมามาลงท่านี้ก็มี
ไปไหนกันอะไอ้ อะ ไปไหนกันไอ้ ฝั่งไทย อ๋อ
อืม
โอเคมันหมานไอ้ ครับค่อยมาเที่ยวเล่นซื้อๆเอามาถ่ายยูทูบ
อืม
ไอ้ก็เบอร์เกอร์
เอ๊ะ เมื่อกี้นี่เราเห็นเรือมาไปลงที่ท่าไหนละ
ฝั่งนู้นพม่าหมดเลย
ใช่ ฝั่งนู้นพม่าหมดเลย
พม่ามาพม่าหมดเลย
อืม จริงๆแล้วถ้าเรามาเที่ยวเชียงแสนเนี่ย เขาจะมีเรือให้นำเที่ยวก็มีนะ
อ่า
เราก็เคยนั่งเรือเที่ยว เขาจะพาเราเที่ยว
พามานี่มามาชมตรงสามเหลี่ยมนี่แม่น้ำสามเหลี่ยมแม่น้ำสองสี
วนเข้าไป ใช่ ใช่ นี่ไง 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 น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือว่านั่งเรือนำเที่ยวนะ
อันนี้นั่งเรือนำเที่ยวใส่ชูชีพอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นั่งเรือนำเที่ยว
อืม ขึ้นไปทวนตรงนู้นนู่นนู่นนู่นตรงสามเหลี่ยมทองคำนู่นน่ะนั่นนะครับคือคำว่าสามเหลี่ยมทองคำ
ใช่
นู่นเลย
มีสามประเทศเนาะ
อ่าต้นฉบับคือตรงนั้นคือสามเหลี่ยมทองคำเลยพาไปดูซิ พาไปดูซิ โอ้ประตูไฟฟ้าเลยไร โอ้ วี ไอ พี จริง
นู่นเรือนำเที่ยวอยู่ตรงนู้น
นู่น นี่ไงสามเหลี่ยมทองคำ นั่นนะฮะ
อ่าจะเป็นเป็นดินอยู่ตรงนั้น อืม ฝั่งนั้นก็จะเป็นไทยฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่ง Laos แล้วก็ป่าป่านู้นอ่ะป่านู้นอ่ะป่าทางนู้นอ่ะ
สวัสดีครับ
เป็นพม่า อ่า
ได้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 ครับผม
วันนี้ก็พามาเที่ยวชมนะคะมาเที่ยวชม ดู
อ๋อ
สามเหลี่ยมทองคำ
ตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่ฝั่ง
ดูแม่สาย
Laos อยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำอยู่ตรงที่คุยกันอยู่เนี่ยโทร
อ่า อืม
เรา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 โทรหาผมข้ามประเทศมาเลยนะเนี่ย
อ๋อถ้าขึ้นเรือถ้าขึ้นเรือจริงๆจะไปต้องไปขึ้นตรงท่านู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรหากันใหม่ได้ไหมอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะไปเชื่อมสัญญาณเน็ตโทรไลน์มาก็ได้เพราะว่าถ้าโทรแบบเนี้ย
ท่านู้นเพราะเห็นนักท่องเที่ยวมากันตรงท่านู้น ท่านู้นเรือมีเรือของไทย
ผมผมโดนหักตังค์แพง
จะขึ้นเรือกันตรงท่านู้น
ครับผม
อืม คิงโรมัน
กลางวันอีกแบบกลางคืนอีกแบบ
กลางวันนะเป็นเหลืองๆเป็นเหมือนคาสิโนลิบัว
อ่า
แต่ กลางคืนนี่โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลย กลางวันก็เป็นอย่างนี้ เมื่อคืนนี้เราก็มาที่นี่เนาะ
อ่า
อันนี้มันเป็นอีกข้างหนึ่งมั้ง
ได้
อ่าเมื่อคืนก็มาวนๆอยู่แถวนี้แหละต้องการใช้น้าทาวตรงนู้นตรงไปในซอยนะ
ไปข้างหลังครับข้างจะได้ข้างหลัง
เมื่อคืนนี้เข้าไปโดนไปหกร้อยนะทุกคน ค่ากินน้ำ ค่ากินน้ำชาสามป๋อง หกร้อยบาทกระป๋องละสองร้อยบาท
แนะนำ
โดนโดนหกร้อยบาทไม่ได้เล่นเยอะไม่กินสนุกเฉยๆเข้าไปดูชม
กินความใจใช่ไหม
ได้เข้าไปไปชม ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเซียนขนาดนั้น
แต่ไม่ได้
ข่าวมัน ปล่อยให้โยนให้วิต้าขึ้นโดนแถวนี้ดีกว่า โอ้กำลังสร้างเมืองใหม่นะ
ไปเลยอ่ะ
เนี่ย โอ้ใหญ่โตมากเลย มีสร้างโรงเรียนนานาชาติมีอะไรหมดในนี้หมดเลย
เลยอ่ะ
แล้วรอบๆรอบๆก็จะเหมือนปลูกผักเลี้ยงสัตว์เนาะ อ่าปลูกผักเลี้ยงสัตว์ไว้มา
เลี้ยวซ้ายแล้วนะ
ขายมากินในเมืองนี้แหละ
ซ้าย นี่รถไฟฟ้าเขามีนะครับ
ไปไปไป เอ้า ทำไมไม่ไปเนี่ย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เหมือนเป็นห้างสรรพสินค้านี่ดำๆเนี่ย
ครับ
ตึกดำๆ
อ๋อเข้ามาได้เลยครับผมได้พิกัดแล้วเนาะ โอเค ครับมาได้เลยมีลุงอยู่นะลงลงให้ครบนะ ครับครับอย่าลืมอย่าลืมแบตเตอรี่กุญแจนะระวังแบตระวังแบตเตอรี่ร่วงนะ ครับเป็นร้านขายสินค้านะฮะเพียบไปหมดเลย สวยๆหรูๆ เงียบๆก็มี แต่กลางคืนจะเห็นหมดเลยเพราะมันมีไฟ
ไม่เราจะส่งจะส่ง ผมไม่ส่งเราต้องส่ง เพราะว่ามันใกล้ เข้าใกล้เข้าหน้าฝนแล้ว
เอาไปฟังฟัง สั่งอะไรครับวันนี้
ข้าวปุ้นเฝอเนื้อ
เฝอใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนวัน นี้
Yo what's up
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเนี่ย
<laughs> กับวิต้า Channel วันนี้เราตื่นขึ้นมานะครับตอนเช้ากันที่ แถว เมืองต้นพึ่งนะครับ
เนาะ
ร้านฮัลโหลนี่อาหารตามสั่งนะครับมีหลายอย่างมีหลายอย่างนะครับผม
มีลาบก้อยก็มีนะ
มีลาบก้อยก็มีที่นี่โอ้โหแต่เฝอเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าชามเนี่ยใหญ่มาก ในเฝอเนี่ยมีผ้าคีริ้วด้วยนะ อ่ามีผ้าคีริ้วด้วย
คุ้ม
เส้นเนี่ยจะเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรนะเส้นข้าวเปียกเนาะ
ข้าวเปียก
อ่าเส้นข้าวเปียกเส้น
แต่ภาษา
ให้เยอะนะ
ข้าวเปียก
Laos ก็เรียกว่า
แปดสิบบาทเนาะ
ว่าข้าวปุ้นเนาะ
แปดสิบบาท
ให้เยอะดี
จ่ายเป็นเงินไทยได้เลยนะไม่ต้องจ่ายเงินกีบนะครับผมมาเที่ยวเมืองเนี้ยผมแนะนำให้พกเงินไทยมา
เราต้องเป็นหยวน
แต่ถ้าใครมีเงินหยวนเหลือก็ถือเข้ามานะฮะ
เพราะว่าถ้า